เมื่อวานกินช่างน้อยไปแล้วนะครับ เก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่งลายวันนี้ก็จะมาเก็บลุงพลอีกนะครับเม็ดหนึ่งใบแดงเอ้ย ถ้าถ้า ลุงพลกินหักนะถ้าผมได้กินสดนะ
เลย
เออ มา ไม่มีกลัว คำว่ากลัวไม่มีอยู่ในหัวสมองได้สองตาพี่ สามเอ้าสามพอไม่มีไม่มีต่อแล้วนะ สามตาพี่ไม่มีต่อนะครับ ดูการเปิด การเปิดแบบโหดๆเด้งไหม
นี่
เอาเด้งด้วยนะครับ สดนะฮะ แต่ผมหัก ไม่กลัวร้อนไม่กลัวร้อนใช่ไหม ลูกที่หนึ่ง ดูน้ำหนักนะฮะพี่พี่ ลูกที่สอง
โต๊ะ
ลุงหยกน้ำสองครับ เมื่อวานปราบช่างน้อยไปคนนึงแล้วนะครับ วันนี้มาเก็บลุงพลนะครับ เอาให้เข็ดไปเลยลาย <laughs> ได้ไหม น่าได้อย่างนั้นเนี่ย
ได้เอาดิ
มีเสียงเหรอ ให้ลุงพลเสียงเนาะ
ไม่เสี่ยงเหรอ
อยากเก๊ก โอ้โห
คิดกันดี
ยุ่งเลย เหรอ มะนาวอะไร เดี๋ยวเอากิ่งไปก่อนอย่าเพิ่งรอลูก ทำทำให้ผักหวานไปก่อน อ่า
อีหน
อืม
มึงยังไงมึงเดี๋ยว
ตัดมันเลยจะไปหลอกก็
ตัดให้
มากินไข่เก็บไว้ได้ยังไง
มันไม่ได้กิน
ผมกินอยู่แล้วอย่างนั้นนะ
ไม่ได้กินมันมันเข้าไปนอน
แล้วก็ไม่ปล่อยมันมันนอนไปแล้วเฝ้าไก่ด้วยอะ
ไก่ตัวเมียมันกำลังไข่อยู่ เดี๋ยวไปกระตากอีก
ผมยกน้ำสองนะครับ
ไปนอนนั่นน่ะทำรังไว้ให้ไปนอนสิ
โอ้โหการกันโอ้โห ฝีมือตอนนี้แบบ กำลังแบบเหมือนดาวรุ่งอ่ะ <laughs> มันเหมือนดาวรุ่งเลยครับตอนนี้ โอ้โห อะไรจะ อือหือ
หนึ่ง
โอ้โห มันยิงยากเป็นเค้กหัวเน่เนี่ย มันติดสนิทเลยอะ อ๋อหาย ยุ่งแล้ว
มันเขกคนเอง
ไม่งั้นเค้กหัวเน่แน่ ยุ่งแล้วครับตอนนี้ โอ้โหแม่นว่ะ ลุงพลมาแล้วนะครับลุงพลมาหนึ่งนะครับตอนนี้
โอ้โหเตะไม่ดีเลยอย่างนี้
จะกินชมพูจะกินได้หรือเปล่านะ
แทงบางผมโดนนะ
โอ้ไม่ได้นะครับ แรงเกิน หายนะพี่
อืม
ลูกผู้ชายต้องกินดำ ไว้เนียนกริบ เนียนกริบ ลุงหยกมาหนึ่ง เนียนนะครับลูกนี้ ปราบลุงพลให้อยู่นะครับเมื่อวานปราบช่างน้อยไปหนึ่งคนละ
โอ้โหยังหนา ยังหนาอีก
ถึงกับพวกโทรมาโทรมาหาเลยเหรอ <laughs> โอ้โหน่าดูอ่ะน้อง
มองหยกอ่ะ
มันไม่มีตังค์มันเอา
โอ้
ลุงหยก
เหี้ยอะไรวะ
เอาแล้ว หมาสามพี่
เออ ลูกเห็นครึ่งลูกแทงแล้ว
หมาสามแล้วครับตอนนี้ ดูเก็บแดงครับโอ้โหละเอียดยิบนะครับเล่น นุกโอ้โหเข้านุกอีกนุกง่ายนะครับ สามสี่ลูกเลยกองเดียวกันเลย โอ้โหสามสี่ลูกเลยอ่ะไม่งั้นไม่โดนเลยนะสองกับสอง สองครับเกมแบบรัดกุมมากนะครับละเอียดยิบเลยนะการกันนะ นะวันนี้ไม่ดื่มนะครับกลับมาปราบลุงพลให้อยู่หมัดนะครับปราบเป็นคนๆไป ปราบช่างน้อยไปหนึ่งแล้ว
เช็ดได้อีกอะ
ลุงพลพูดเพราะนะครับ
โดนเช็ดอีกแล้ว
พูดเพราะไปหล่อแดก การกันโอ้โหละเอียดมากนะครับการแบบการเข้าหมูกอ่ะโอ้โห ใครจะทำได้เหมือนลุงหยก น้ำอยู่สองฮะ ทำอะไรของเขา
กลาง โอ้โหเหี้ย
กลางเหรอกลางเหรอ
อืม
ไม่โดนหรือเปล่า สาม เด้งแรงๆ โอ้โห อย่า โอ้ย ยกมาสามนะฮะ โอ้ขนาดลูกเลยไปแล้วนะ สอง โอ้บางจับเลยลูกนี้ลูกเลยแบบเลยหมูกมาแล้วอะยังเอาได้นะ ฝีมือยังไม่ถึงนะครับลุงพล กันกันสวยครับเขาเรียกว่าขุดบ่อล่อปลา หรือล่อเสือเขาทำเหลือหนึ่ง
เหลือได้นับซะด้วย
เจอเสือกัดนะฮะตอนนี้
โอ้โหสะบัดลูก
นิดเดียวนะฮะ โอ้โหละเอียดยิบ สอง ลูกยากซะด้วย โอ้โหการลูกนี้ อย่าเด้งนะลูกอย่าเด้งนะลูก
มันสวยนะ
สองนะพี่ เอา
โอ้โห
ลุงพลวางนุกนะครับ
ตรงนี้อ่อนจริง
อย่างนี้เล่นได้ทั้งคืน อย่างนี้เล่นได้ทั้งคืนดูการกันนะครับละเอียดยิบ ลุงหยกสกุกสกุย อย่าให้มีรูนะจ๊ะ สี่โปนาเป สี่โปนาเป
ลง
ขึ้นชิง สี่โปนาเป รอดได้อยู่ โอ้โห เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง เอาตัวขาวหนีนะครับ
ตรง
โอ้โห ฟุกจะเป็นไงลูกเนี่ย ได้หมายสกอร์หายแล้วโอ้โหโคตรฟุกเลยยอมรับเลย มาอย่างไงวะ เราเจอเรามั่วมาพี่เอา เจอผมมั่วมึงสิ ผัดกันแม่
มันเบา
หนึ่ง หนึ่งสี่โป๊น่ะเป๊ อื
กลาง
ม ถ้าแรงก็ลงแน่แล้ว ลุงโยกยังนำอยู่นะครับตอนนี้ ไปเด้งนิดนึงนะจ้านิดเดียวพอไม่ต้องไม่ต้องแรงมากสีโปนาเป ตัวกินชมพูพอดี
ขาวมาจิบขาวหน่อย
ตัวกินชมพูพอด
เออี ขาวมาก
ไม่งั้นนะหมดโต๊ะชมพูหลุมกลางสกูหยุดกินดำ มา อย่า อย่าเปิดโอกาสให้ลุงโยก สี่โป๊น่ะเป๊โอ้แม่งตัวโคตรสวยเปี้ยยิ้มเหมือนไม่ลง
ตัวมันธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม ไม่น่าเชื่อ
อืมอืม
โอ้ยยังดียังออก ลุงหยกสากุกสากุย
ออกมาได้ยังไงเนี่ย
สี่โป๊น่ะเป๊ อย่าถึงนะ เออกำกำกึ่งกึ่งไว้ ยากหน่อยครับ เล่นสามเกมนะครับพี่พี่ เกมที่หนึ่ง สี่โป๊น่ะเป๊ อย่าดำไม่เกี่ยว ดำไม่เกี่ยว โอ้ยเกือบนะครับเกมที่หนึ่ง
อ๋อสะดุดไอ้เหี้ย
เอา ลุงหยกชอบอย่างเงี้ย
กิ๊กกิ๊กอยู่โลแก
ลุง ลุงหยกชอบมาก สี่โป๊น่ะเป๊ให้ดำช่วยสอง โอ้ยแม่งลูกจ่อไม่ลง โอ้โห เว้นแท้ๆมีแต่เจ้ากระเจี๊ยครับไม่มีเจ๊งอะ บนโต๊ะก็มีสองนะครับเราก็นำมาสอง สีโป๊นะเป๊
โอ้ยสะดุดหิน
เจอสะดุดหินเหรอ
เออไอ้เหี้ยเนี่ย
หลีกยิงก่อนครับ
สะดุดแมงอีกไอ้เหี้ย
สีโป๊นะเป๊สะดุดแมงใช่ไหม
เนี่ย หายเนี่ย
สะดุดแมงใช่ไหม
ลงไปแล้วนะไอ้เหี้ย
สาม สะดุดแมง สีโป๊นะเป๊ สี่ สี่จัดก่อน สี่ใบแดง
ใช่อะ
โอ้ยสี่ใบแดงแสลงใจ อี พี นี้ขอจบก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ติดตามดู อี พี ต่อไปเตรียมดูปราบช่างน้อยไปหนึ่งวันนี้มาปราบลุงพลนะครับอีกสองเกม